รถบัสของนักเรียนไฟลุกไหม้เกิดขึ้นนะฮะ
ลงมาจากรถคนสุดท้ายลงมาแล้วก็หมดแรงแบบไม่มีแรงครับ
เรื่องตาค่ะต้องเปิดตาเลยล้างกันตรงนั้นเลยอะ
น้องจะมองไม่เห็น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ผมทำใจครับ ตอนที่เกิดเหตุแล้วน้องเป็นหนักอยู่ครับแต่ตอนเห็นครั้งแรกคือเอาภาษาบ้านๆเลยครับคิดว่าจะรอดไหมครับ ตอนที่เห็นครั้งแรกครับ ใจสลายครับ กลัวกลัวน้องไม่มีชีวิตอยู่ครับ เพราะเห็นสภาพครั้งแรกคือ สุดๆครับ
จริงๆตอนนั้นที่เห็นคืออย่าลืมว่าน้องโพกผ้าอยู่โพกทั้งหัวเลยนะแล้วก็มีท่อช่วยหายใจมาแค่ตรงนั้นเลยเยื่อตากระจกตาขาวขุ่นถลอกทั้งหมดเรียกว่าเป็นเกรดที่ severe ocular burn ก็คือระดับความรุนแรงของไฟไหม้ของลูกตาและเบ้าตาค่อนข้างรุนแรง
คุณหมอก็ บอกน้องจะมองไม่เห็นครับประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ให้ผมทำใจครับ
แต่จริงๆแล้วน้องไม่ได้ไฟไหม้แต่ดวงตานะคะบริเวณใบหน้าศีรษะหนังศีรษะหัวไหล่แขนช่วงลำตัวด้านบนนะคะน้องลักษณะไฟไหม้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยค่ะ
ในใจผมเองผมก็ยังคิดว่า ทำไมต้องมาเกิดกับเราเหตุการณ์อย่างเงี้ยครับก็ยังมีคิดว่าลูกเราจะกลับมาเหมือนเดิมไหมกลัวเวลาน้องไปโรงเรียนครับกลัวเพื่อนจะล้อครับเดือนแรกคือยังทำใจไม่ได้ครับ กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครับ แต่มันเกิดไปแล้วไงครับมันก็ต้อง มันก็ต้องสู้ครับให้กำลังใจน้องครับ แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองครับคิดว่าหมอหมอต้องทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่แต่อาจารย์จ๋านะคะอาจารย์ฝั่งหน่วยของอาจารย์ศัลยกรรมอาจารย์หมอเด็กทีมอาจารย์คณะแพทย์เยอะแยะมากมายและตั้งขึ้นมาที่จำได้คือในห้องไลน์ตั้งสามสิบสามท่านเลยนะคะตั้งขึ้นมาเพื่อการนี้เพื่อเพื่อน้องโดยตรงอะค่ะนำทีมโดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ดิลกพิญญโยไทยนะคะที่สำคัญต้องขอบคุณเพราะว่าขอบคุณในหลวงของเราเนาะเพราะว่าท่านโปรดเกล้ารับน้อง สิ่งที่ทำได้ในตอนนั้นนะคะคือเจาะเลือดของคุณแม่นะคะเอาเจาะแล้วทำการปั่นเป็นน้ำตาเกล็ดเลือดแล้วมาหยอดน้องทุกๆสามสิบนาทีกันเลยเอาเยื่อหุ้มรกจากสภากาชาดไทยมาสับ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 เลยค่ะสับแล้วใช้กาวต่อเส้นเลือดนะคะหยดไปที่กระจกตาก็ปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ให้น้องแล้ววางเยื่อรกแล้วปิดทับเซลล์ต้นกำเนิดที่ปลูกไปมันเกิดการละลายค่ะละลายออกเอาไม่เป็นไรแล้วก็ทำใหม่ละลายใหม่ถมใหม่ละลายใหม่ถมใหม่นั่นหมายความว่าในช่วงระหว่างนี้น้องต้องเข้าห้องผ่าตัดแทบจะทุกสัปดาห์กันเลยสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งกันเลยค่ะระหว่างนี้จริงๆไม่ใช่ทีมจักษุอย่างเดียวนะคะทีมอาจารย์หมอศัลยกรรมตกแต่งก็มีต้องเข้าห้องผ่าตัดด้วยเหมือนกันบริเวณใบหน้าก็ต้องปลูกถ่าย skin graft ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะคะน้องน้องก็เข้มแข็งมากเก่งมากค่ะ